หลายฝ่ายยังจับตาดูการลอบวางวัตถุต้องสงสัยในหลายจังหวัดบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะนักวิชาการบอกว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ได้หวังผลให้เกิดความสูญเสียค่ะแต่หวังขยายพื้นที่และต้องการจะสื่อสารไปยังรัฐบาลเพื่อให้เปิดเวทีเจรจาขณะเดียวกันวันนี้ก็ยังพบความเคลื่อนไหวยังพบวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติมอีกหลายจุดนะคะทั้งในภูเก็ตและกระบี่ค่ะ วัตถุต้องสงสัยถูกวางซุกซ่อนเอาไว้บริเวณแนวกันคลื่นห่างจากประติมากรรมหอยชักตีนที่หน้าชายหาดนพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่มีลักษณะเป็นก้อนหินเทียมค่ะดูแล้วกลมกลืนไปกับแนวกันคลื่นซึ่งชุด อี โอ ดี ได้เข้าไปตรวจสอบและเก็บกู้ วันนี้เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุต้องสงสัยเพิ่มอีกสองจุดนะคะก็คือบริเวณประติมากรรมปลาหน้าอ่าวนางและอีกจุดหนึ่งคือบริเวณประติมากรรมหอยชักตีนหน้าชายหาดนพรัตน์ธารากับเมื่อวานสามจุดก็คือลานประติมากรรมไม้มหาดสวนสนมัสยิดกลางค่ะเป็นทั้งหมดห้าจุดซึ่งตอนนี้เก็บกู้ครบทั้งหมดแล้ว ส่วนที่จังหวัดพังงาพบระเบิดสองจุดเมื่อวานนะคะบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดและอีกจุดหนึ่งคือบริเวณจุดชมวิวสะพานสารสินค่ะวันนี้ไม่พบวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติม
ที่จังหวัดภูเก็ตครับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับใช้อุปกรณ์ตรวจหาวัตถุโลหะครับที่บริเวณชายหาดสุรินทร์จังหวัดภูเก็ตนะครับพบวัตถุต้องสงสัยฝังอยู่ในทรายครับลักษณะเช่นเดียวกับที่พบก่อนหน้านี้นะครับจึงใช้ปืนแรงดันน้ำยิงทำลายครับแล้วก็เก็บหลักฐานเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับนอกจากนี้ยังพบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเดียวกันครับที่หาดป่าตองเพิ่มอีกหนึ่งจุดห่างจากจุดที่พบเมื่อวานนี้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ สรุปจุดที่พบวัตถุต้องสงสัยในจังหวัดภูเก็ตมีสี่จุดครับก็คือพื้นที่จอดรถสนามบินหาดป่าตองแหลมพรหมเทพและหาดสุรินทร์ครับทุกจุดเก็บกู้ทั้งหมดแล้วนะครับ การตรวจสอบเพราะว่าวัตถุต้องสงสัยทั้งหมดครับมีการตั้งเวลาเอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันห้าชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีสิบวินาทีครับ ล่าสุดทางจังหวัดภูเก็ตนะครับออกแถลงการยืนยันความปลอดภัยครับและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในจังหวัดภูเก็ตนะครับมีเนื้อหาอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นย้ำว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ครับวัตถุต้องสงสัยทำให้เกิดเสียงดังไม่ใช่มุ่งทำลายทรัพย์สินและชีวิต
สร้างความมั่นใจว่าเออนักเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะกังวลจะไป cancel อะไรพวกนี้ก็เลยทางสมาคมท่องเที่ยวทางทททรับ statement ผมไปหมดละ
อืมก็คือเป็นรายละส่งเป็นหนังสือแล้ว
อ่า เป็นทั้งภาษาภาคภาษาทางการภาษาไทยและภาษาอังกฤษเรียบร้อยส่งไป
แถลงการณ์ใช่ไหมคะ ยอดยกเลิกล่าสุดนี้มันกระทบเยอะไหมคะ
ไม่ยังยังยังไม่เยอะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่ก็มาปกติ
เขาก็เข้าใจ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะอดีตประธานเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้มองว่าระเบิดที่พบเป็นระเบิดไม่มีสะเก็ดลักษณะเป็นการสร้างสถานการณ์ตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพื่อแสดงศักยภาพและขยายพื้นที่
สามจังหวัดสี่อำเภอเองเนี่ยมีความเข้มข้นในเรื่องของการตรวจค้นในเรื่องของอ่า การ เรื่องของด่านเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับทำให้การก่อเหตุเนี่ย ก็มีการสืบสืบเสาะสืบจับได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันภายในพื้นที่รอบนอกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งไม่มีเหตุการณ์แบบนี้มานานมากแล้ว เจ้าหน้าที่อาจจะ คิดไม่ถึงเนาะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่ามันจะสามารถไปอยู่ภูเก็ตได้ยังไงมันสามารถไปตั้งอยู่หน้าบ้าน ผู้ว่าพังงาได้ยังไง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้และอาจารย์นักวิจัยประจำสถานวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีวิเคราะห์ค่ะว่าปกติแล้วผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่ออกไปก่อเหตุนอกพื้นที่แต่บางครั้งเพื่อต้องการสร้างการข่าวขยายพื้นที่ข่าวจึงมีความพยายามในการขยายพื้นที่ก่อเหตุไปยังชายฝั่งทะเลอันดามันเพื่อต้องการสื่อสารไปยังรัฐบาลหันมาเปิดเวทีเจรจาแม้ไม่หวังให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตแต่ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางเศรษฐกิจค่ะ